insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News อนุดิษฐ์แฉ ปลัดกลาโหม งุบงิบเซ็นซื้อ UAV ไร้อาวุธ ของกองทัพเรือ สี่พัน ล้านแล้ว จ่อชงกมธ.ปราบโกง สอบเร่งด่วน ระบุมีหลักฐานสำคัญในห้องทำงานของคณะกรรมการจัดซื้อ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นาวาเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพ สสกรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย ฐานะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร เปิดเผยว่า ในการอภิปรายร่างพระราชบัญญัติ พรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วาระที่หนึ่ง รับหลักการที่ผ่านมาตนเองได้อภิปรายเรื่องความไม่ชอบมาพากลของการจัดหาอากาศยานไร้คนขับหรือ UAV ประจำฐานบินชายฝั่ง มูลค่า สี่พันเจ็ดสิบ ล้านบาทของกองทัพ ที่ถูกตั้งคำถามว่าการกำหนดขอบเขตงาน ที โอ อาร์ ของการจัดซื้อครั้งนี้ผิดวัตถุประสงค์ของการขอใช้งบประมาณหรือไม่ เนื่องจากกองทัพเรือของงบประมาณเพื่อซื้อ UAV ติดอาวุธ สาม เครื่องแต่กลับกำหนด ที โอ อาร์ เพื่อจัดหา UAV แต่ไม่รวมการจัดหาอาวุธด้วย และเมื่อตรวจสอบราคาของ UAV พร้อมระบบต่างๆ ตาม ที โอ อาร์ ของกองทัพเรือ โดยอ้างอิงจากรายงานของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สทป.ซึ่งเป็นองค์กรมหาชน สังกัดกระทรวงกลาโหม พบว่างบประมาณที่กองทัพเรือใช้จัดหาในโครงการนี้สูงกว่าราคาที่สทป.เสนอไว้ถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาสทป.สาม เครื่องประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท นาวาเอกอนุดิษฐ์กล่าวอีกว่าเมื่อกระทรวงกลาโหมและกองทัพเรือยืนยันที่จะจัดหา UAV ดังกล่าวและรีบเร่งอนุมัติโครงการโดยไม่รับฟังเสียงทักท้วงของฝ่ายตรวจสอบและยังหลีกเลี่ยงการตอบคำถามแบบตรงไปตรงมาตนเองจะได้นำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมของกมธ.สัปดาห์นี้เพื่อขอมติให้ทำการตรวจสอบโครงการนี้โดยเร่งด่วนโดยขณะนี้ตนเองได้รับเอกสารข้อมูลต่างๆจากพลเมืองดีมาเพิ่มเติมเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเหตุการณ์ทุกขั้นตอนในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เกิดขึ้นในห้องทำงานของคณะกรรมการจัดซื้อ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากกับการตรวจสอบและทำความจริงให้ปรากฏต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ